ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ อ่าทางกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำส้มครับ ครับกลับมาเบิ่งกุ้งตอนเช้าๆกันครับ ขอพากลับมาชมนี่ครับเป็นเกษตรกรเพิ่นได้ลากกุ้งไว้ ให้เตรียมให้รถให้ล่า พี่น้อง ลูกหลานที่เขามา อ่า สั่งผ่านผมมาครับนี่เป็นกุ้ง เอ็ม ยู ครับของพารวย ขังไว้ลอยน้ำไว้เดี๋ยวนี้น้ำคลองชลประทานก็ส่งมาถึงกลุ่มเกษตรกรผู้ใส่น้ำครับฟังข้างล่างกันเต็มสองสายแล้วครับ ครับตอนเช้าเฮาก็จะเข้ามาเบิ่งสิละครับเป็นประจำทุกมื้อว่าเกษตรกรเฮา อ่าจับกุ้งออกสู่ตลาดครับเดี๋ยวผมก็มีช่องทางให้ติดตามนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปให้ ครับเอาจังเข้าไปเบิ่งตอนจับใส่กันครับ นี่ครับ เฮาได้เบิ่งกุ้ง ก่อนเข้ามาเบิ่งการจับครับ นี่ครับกลุ่มเกษตรกรเฮาทางกาฬสินธุ์เฮานี่ครับ เป็นอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งครับ ที่ทางกาฬสินธุ์เฮาได้ใช้ประโยชน์จาก น้ำเขื่อนลำปาวเฮาครับ เป็นประโยชน์ที่ทาง เอาน้ำเอาในครับไปมา เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมจากอาชีพหลักการทำนา มาเป็นอาชีพประมงกับแมน เลี้ยงกุ้งครับก้ามกราม ครับ ตอนเช้าก็มีการมาจับกุ้งออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮาผมกับเป็นกลุ่มหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งครับที่เขามาดูแลพี่น้องเฮาครับตั้งตามเขาไปเบิ่งกันใกล้ๆการจับใส่ครับ นี่ครับคัดใส่กันครับตอนเช้าๆย้อนแสงครับ บรรยากาศตอนจับกุ้งออกสู่ตลาดอีสานเฮา ตอนนี้จะควบแล้วครับนะครับจะควบแล้วกุ้งก็ อ่าเดี๋ยวบ่มากแล้วก็สิมาจับออกแต่หาเบิดมือเวลาควบกลุ่มเกษตรกรครับตอนเช้าๆเฮาครับตอนตะเวนขึ้นแล้วครับ แสงแดดเริ่มออกอีกยอดใช้ผ่าเรียบร้อยแล้วครับ คอยเบิ่งเออ ค่อยดูค่อยๆจับ กุ้งช่วงนี้ก็เป็นที่ละประมาณ นี่คัดแนวบ่ได้เนี่ย อ่า พอถูพอไถกันไปครับ ไปครับเป็นสายพันธุ์ตัวผู้กันอยู่